โอ้ยดราม่าร้อนแรงขนาดนี้นะคะ ก็คือไปอ่านข่าวจาก แคทดำ ดอท คอม มานะคะ รีวิวโรงแรมนะคะ เปิดประเด็นสาวร้องเรียนพักโรงแรมเขาใหญ่ รีวิว หก คะแนนต่อ สิบ คะแนน โดนโรงแรมสั่งขอโทษให้จ่าย สาม ล้าน ในโลกออนไลน์นั้น แพลตฟอร์มต่างๆ มักจะมีช่องทางให้เราเขียนแสดงความเห็น คอมเมนต์ หรือรีวิวประสบการณ์ใช้งาน ซื้อสินค้าหรือบริการต่างๆ ซึ่งหลายคนที่ได้ใช้บริการมีความชอบหรือไม่ชอบอะไร ก็จะพากันไปรีวิวให้คะแนนบริการต่างๆ กันเป็นเรื่องปกติเช่นกัน แต่ล่าสุดมีประเด็นน่าสนใจบนโลกออนไลน์ ซึ่งถูกจุดประเด็นขึ้นมาโดย ทนายษิทรา เบี้ยบังเกิด หยิบยกเคสของหญิงสาวคนหนึ่งขึ้นมาเผยแพร่เมื่อคืนที่ผ่านมา วันที่ หก มกราคม สองพันยี่สิบสอง โพสต์ต้นฉบับ จากในโพสต์ดังกล่าวพอจะสรุปได้ใจความว่า หญิงสาวคนหนึ่งได้จองโรงแรมที่เขาใหญ่ผ่านทาง Agoda ในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา พอเข้าพักแล้วก็จะให้คะแนนรีวิวไป หก คะแนนจาก สิบ คะแนนเต็ม โดยมีเนื้อหาใจความของการรีวิวดังนี้ ราคาแพงไป ตอนที่ไปพักห้องไม่ดูใหม่เหมือนกับที่ลงภาพ โทรศัพท์ก็ติดต่อลงไปไม่ได้ ต้องเดินลงไปเอง พนักงานกลางคืนก็ไม่ค่อยช่วยอะไร แต่ก็มีพนักงานบางคนที่ต้อนรับดี ตอนเช็คอินก่อนเปลี่ยนกะ เพราะไปถึงตึกทีวีไม่ติด ห้องไม่เก็บเสียง คนเดินผ่านก็ได้ยินแล้ว วิวห้องไม่ค่อยเท่าไหร่ ดีที่เห็นเขาต้นไม้สีเขียวๆ แต่ไม่โปร่งเหมือนลาลาบิชหรือคอสตาคาน่า ห้องอาหารเล็กมาก คนไปหลายๆคนเบียดกัน ต้องมองหาที่จับจอง ดีที่มีริมน้ำ รอจนคนว่างถึงได้นั่ง รสชาติอาหารเช้าพอได้ อาหารมีให้เลือกน้อย ทำเลใกล้ทางขึ้นอุทยานมาก อันนี้ดีจริงๆ แต่ว่าก็อยู่ลึกมาก อยู่ในหมู่บ้านคน ไปถึงตอนมืด หาทางเข้าลำบากมาก ราคาแพงถ้าเทียบกับคุณภาพจริง ราคาพอๆกับที่พักที่มีชื่อ แต่เข้าไปแล้วเหมือนอพาร์ตเมนต์มากกว่า ทุกวันนี้พอจะไปเขาใหญ่ สามีจะแซวเรื่องที่พักนี้ตลอดเลย อยากให้ปรับเรื่องราคาและมาตรฐานให้สมกับราคาค่ะ มีโอกาสจะกลับไปพักนะคะ รีวิวเมื่อ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากรีวิวดังกล่าวถูกโพสต์ไป หญิงสาวคนดังกล่าวบอกว่าทางโรงแรมโทรกลับมาเรียกค่าเสียหาย สาม ล้านบาท โดยให้จ่ายค่าเสียหายภายใน สิบห้า วัน โอ้ my god นอกจากนี้ยังให้เธอลงขอโทษผ่านหนังสือพิมพ์ ห้า ฉบับเป็นเวลา เจ็ด วันติดต่อกัน พอเธอได้รับโทรศัพท์ดังกล่าว จึงเข้าร้องเรียนกับทนายความคนดัง พร้อมกับเกิดคำถามขึ้นมาทันที ได้แก่ การรีวิวให้คะแนนน้อยเป็นสิทธิ์ของผู้เข้าพักที่จะให้คะแนนเท่าไหร่ก็ได้หรือไม่ การรีวิวแบบนี้ผิดจนถึงขั้นโดนเรียกค่าเสียหายหลักล้านเลย รวมไปถึงต้องขอโทษผ่านสื่อเลยหรือไม่ เหตุใดแพลตฟอร์ม Agoda จึงระบุตัวตนของเธอได้ขนาดที่โรงแรมสามารถโทรมาเรียกร้องค่าเสียหายได้โดยตรงแบบนี้เลย โดยโพสต์แรกของทนายษิทราได้รับเสียงตอบรับจากชาวเน็ตกลายเป็นประเด็นไวรัลอย่างรวดเร็ว จนถึงตอนนี้มีคนกดไลค์ไปมากกว่า สองหมื่นเก้าพัน ครั้ง แชร์อีกนับพัน และแน่นอนว่าคอมเมนต์ชาวเน็ตเข้ามาเกาะประเด็นต้องการความกระจ่างอีกเพียบ ล่าสุดทางทนายษิทราก็โพสต์ภาพจดหมายที่ทางโรงแรมส่งมาให้อีกด้วย โดยมีใจความในจดหมายดังนี้ ลงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่อง บอกกล่าวให้หยุดการกระทำความเสียหายและให้ชำระค่าเสียหาย เรียน อ้างถึงการแสดงข้อความในเว็บไซต์ Agoda Booking เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามที่ท่านได้แสดงข้อความเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกสี่ ลงในเว็บไซต์ Agoda Booking โดยจงใจใส่ความถึงสถานที่พักและการใช้บริการของโรงแรม ซึ่งข้อความดังกล่าวเป็นการใส่ความและมีการโฆษณาแพร่หลายต่อสาธารณะและบุคคลทั่วไป โดยรายละเอียดท่านทราบดีแล้วนั้น การจงใจใส่ความของท่านทำให้โรงแรมเสื่อมเสียชื่อเสียง และได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก เพราะทำให้ลูกค้าเกิดความไม่แน่ใจการจองห้องพักของโรงแรม ด้วยเหตุดังกล่าว ข้าพเจ้าในฐานะทนายความผู้รับมอบอำนาจของบริษัทจำกัด จึงแจ้งให้ดำให้ท่านดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ให้ลบข้อความที่ได้แสดงเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกสี่ ในเว็บไซต์ Agoda Booking ทันทีที่ได้รับหนังสือฉบับนี้ หากไม่ดำเนินการบริษัทขอคิดค่าเสียหายวันละ ห้าหมื่น บาท จนกว่าท่านจะลบข้อความดังกล่าว สอง ให้ชำระค่าเสียหายเป็นจำนวน สาม ล้านบาท ภายใน สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับหนังสือนี้ สาม ให้ลงโฆษณาคำขอโทษโรงแรม ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเดลินิวส์ข่าวสดกรุงเทพธุรกิจมติชนรวม ห้า ฉบับ เป็นระยะเวลา เจ็ด วันติดต่อกัน โดยให้ดำเนินการภายใน เจ็ด วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับหนังสือฉบับนี้ หากท่านไม่ดำเนินการให้ครบถ้วนดังกล่าวข้างต้น บริษัทจำกัดจะดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดกับท่าน ทั้งทางแพ่งและทางอาญาต่อไป จึงแจ้งมาเพื่อดำเนินการ โอ้โห สุดยอด เรียกร้องอ่าค่าเสียหาย สาม ล้านบาทกะเอารวยเลยใช่ไหม โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ โรงแรมนี้สุดยอดจริงๆ ในตอนนี้ความคิดเห็นของชาวเน็ตกำลังถกเถียงกันอย่างเมามัน โดยส่วนหนึ่งมองว่าทำไมการรีวิวจึงถูกเรียกค่าเสียหายได้ หากผู้เข้าพักได้พักจริงๆ ได้ใช้บริการจริงๆ จะให้เท่าไหร่ก็ควรเป็นเรื่องของเขา เช่น ถ้าลูกค้าพักจริง แค่โรงแรมมาขอโทษและปรับปรุงการให้บริการให้ดีกว่าเดิม แล้วเชิญชวนลูกค้ามารับบริการใหม่ จะจบสวยมาก มันง่ายกว่าไปฟ้องเขาอีกนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ตรงๆนะ ผมไม่ชอบข่าวแบบนี้เลย อะไร กะจะเอาเงินขู่คนนั้นคนนี้ ทำไมไม่เอาคนรวยๆด้วยกันล่ะ ฟ้อง อยากรู้ใครจะเก่งความคิดส่วนตัวนะครับ แล้วเรารีวิวมันผิดหรือ ถ้าบริการดีเราก็ว่าดี บริการเลวเราก็บอกว่าเลว ผิดตรงไหนครับ เราจ่ายเงินนะครับ ไม่ใช่ไปใช้บริการฟรีๆ ขณะที่อีกส่วนก็มองไปอีกมุม โดยโรงแรมอาจจะคิดว่าทำให้เสียหาย และข้อความมีการตำหนิเปรียบเทียบกับที่อื่น จึงมองว่าเป็นการจงใจดิสเครดิตหรือไม่ ตัวอย่างคอมเมนต์ฝั่งนี้ อาจจะไม่ได้อยู่ที่คะแนนรีวิว แต่อยู่ที่ detail ของการรีวิว มีการติเป็นส่วนใหญ่ และเปรียบเทียบกับที่พักอื่นๆ อาจทำให้เสียลูกค้าที่จะมาพัก และจะเป็นตัวเลือกท้ายๆจากที่พักอื่นๆ ถ้าไม่ดีให้ไปแจ้งกับพนักงานผู้รับผิดชอบโดยตรง รีวิวแบบนี้หากเขาพัฒนาแล้วแก้ไขแล้ว แต่รีวิวไม่ดียังอยู่ ก็เกิดความเสียหายได้ ทำให้คนที่เห็นไม่อยากใช้บริการ ประเด็นนี้จะจบลงอย่างไร เราคงต้องเกาะติดและรอติดตามกันต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก แคทดำ ดอท คอม เรียบเรียงโดยประธานเหมียว อ่า แล้วท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคะ เราไปใช้สินค้าบริการแล้วบริการไม่ดี เอ่อ เราสามารถพูดความจริงได้ไหมคะ พูดความจริงแล้วโดนฟ้องเรียกเงิน สามล้านบาทมันก็เกินไปเนาะ เออ อันนี้ก็ไม่เห็นด้วยเท่าไหร่นะคะ สามล้านเยอะไปค่ะ คิดจะทำงานบริการนะคะ ต้องยอมรับคำติชมให้ได้นะคะ ถ้ายอมรับคำติชมไม่ได้ก็ไม่สมควรที่จะทำงานด้านบริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างนะคะ งานบริการอาหาร โรงแรม ทุกอย่างก็เป็นงานบริการ ต้องมีคนชอบและคนไม่ชอบแน่นอน เป็นเรื่องธรรมดาปกติ ถ้าเขาติมาเราก็พัฒนานะคะ เราก็เก็บเอาไปพัฒนาเพื่อเพื่อที่ร้านเราโรงแรมเราจะได้ดีขึ้นขึ้นไปนะคะ บางทีเจ้าของโรงแรมมีพนักงานหลายคน เราควบคุมไม่หมดหรอกค่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าพนักงานของเราเนี่ย บริการเป็นยังไง ดีไหม มีลูกค้ามารีวิว มาตำหนิติเตือนก็ถือเป็นเรื่องดีนะคะ ไม่ใช่เป็นเรื่องร้ายเสมอไป เราก็ได้ทำทำได้เพียงยอมรับคำติชม อ่า เราก็แก้ไข แล้วก็เชิญชวนลูกค้าให้มาใช้บริการใหม่ว่า เออ เราพัฒนาขึ้นแล้วนะ เราดีขึ้นแล้วนะ แค่นั้นเองค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปฟ้องเรียกร้องเงินจากเขานะคะ คุณฟ้องเรียกเงินสามล้านบาท คุณได้เงินสามล้านบาทมันจะคุ้มเสียไหมคะ เพราะว่าโรงแรมคุณเสียชื่อเสียงเสียหายแน่นอน เพราะลูกค้าก็จะไม่กล้าเข้าไปพักแล้วค่ะ ถ้าเกิดไปหมายถึงว่าติไม่ได้ชมได้อย่างเดียวแบบนี้ใครใครจะจะกล้าไปพักล่ะคะ จริงไหมท่านผู้ชม อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ถ้าท่านคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างได้ค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับฟัง